ไม่โกรธ ไม่เกลียด แต่ไม่อยากเจอ นี่คืออาการของคนที่หลุดพ้นแล้วนะคะ อาการของคนที่รักตัวเอง เพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยกลับไปจมอยู่กับบรรยากาศแบบเดิม เจ็บแบบเดิม เพราะรู้อยู่แล้วว่ากว่าจะผ่านมาได้อาการแบบนั้นเนี่ยคือสาหัสมากนะคะ อาการแบบนั้นเนี่ยถ้าไม่แข็งแกร่งพอไม่รอดมาได้แน่นอน เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะคะที่หลายคนน่ะหลุดพ้นจากตรงนั้นแล้ว มีอาการที่ถามตัวเองว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไงนะคะฉันก็ไม่ได้โกรธแล้ว ฉันไม่ได้เกลียดเลย เนี่ยทุกวันก็ยังมีคิดถึงบ้าง ก็ยังรักเหมือนเดิมประมาณนี้ แต่ว่าอยากให้เจอไหม ไม่อยากเจอแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าการกลับมาของเขาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อจิตใจเราบ้างนะคะ เพราะว่ากว่าจะผ่านมาได้มันหนักหนามาก ก็ไม่แปลกที่เราจะคิดแบบนั้นนะคะ แล้วก็ขอให้หัวใจนี้มันเข้มแข็งอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ไม่โกรธไม่เกลียดแล้ว แต่ก็อย่ากลับไปอีกเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ